ทุกคนสนวัสดีโมนีมาพบกับสลาอีกเนาะโมนีกับสลากับไปหาเฮดคือเก่าตอนนี้ก็มาหอเทือนทุกคนตัดียมเ็ดเป็นทีเรียบร้อยตอนนี้สลาขีิหายทงว่าสิไปขายทุกคนมีหลายสองทงแล้วเนาะเขาหายแล้วละสองทงทงละสิบพันกีบเงินบานเป็นเท่าไห 10, ร่วะสิบพันกีบอันนี้เขาก็โมโหเนาะเป็นว่าสิบพันกีบสี่สิบบาท โอเคทุกคนเนาะสิบพันกีตุงหนึ่งสิบพันกีบแต่ว่าเงินไทยันสิเป็นเงินบาทประมาณสี่สิบบาทมันทุกคนเนาะแต่ละสีไปขายบอกหูว่าสีได้จักถุงนี้เหอสิหายไปถุงก่อนหายไปถุงก่อนเนาะทิ็ดอกสวยๆงามๆเลยจ้ะทุกคนไปหาอยู่ภูพึ่งกะมาห่อเทอนทุกคนเนาะแล้วก็มาตัดตีนตัดยางก็สีเอาไปขายเนาะทุกคน สีอาเห็ดไปขายก่อนสิไหวกินแน่แล้วกับไปขายแนย่ทุกคนเนาะเฮาสีขายประมาณ <c oughs> ประมาณสีหาถุงเนี่ยล่ะทุกคนบอกขายลายไหวกินแน่พอกินกับบ่อลายป้านใดทุกคนเน,น,เนะาะเพราะว่าเมื่อก่อนตลาดก็ก,กินเลยเนาะ ผ้สิกว่าบุก่อยอยากกินปัาไดแล้วโซมิการ์ติเมส่ะหาขายทุกคนเนาะอยากได้เงินไปซื้อปลาเอาละอยากได้เงินไปซื้อปลานะทุกคนเนาะเพราะว่าเฮ็ดเผาก็กินมาลายมือแล้วนเนาะเผากับมัออยากปนลนใหลว่ะส่ะหาขายได้<ม>จากทงเด้เนาะ เขาไปแต่สาวกคนคอาไปอ,อา,าเห็ดแต่ซี่โมคนละอากระมาเฮื่อนจนจิบสองโม่สิ่ได้บาบหนึ่งเอามาหอ่อเทื่อนเอาเห็ดใส่ถุงเนาะสวยงามอีนี สี่สิบบาทจ้ามาถื่อยสลสานาดื้อถ mm hmm. ุงที่สิบบาทลูกส <c oughs> าวก็อยากขายมาเดี๋ยนี้ออกไหมได้จักถุงไงสี่ถุงหาถุงแล้วทุกคนเนาะี่ลองไอีกจักถุงหนึ่งเดีย๋ยวสิเอาไปขายบนดีสาราที่เป็นไหมค่ะเป็นไหมคะค้ขายเห็ด ไม่ขายเห็ดนะจ๊ะเห็ดนี่ห้าสีหนึ่งกระแสพื้นการทุกคนเนาะม่หว่างห้าสีหนึ่งมือว่าสีแกงมันกระแสพื้นกันเนาะเศษอร่อยมากเลยวันนี้สาระบทกินก็คนที่เห็ดยังกินทุกคนเนาะเพราะว่ามือก่อนสาระห้าแกล กินแบบเฮาหนึ่งกิน,นนะนะเหมือนนี้เลยมาจากสิเห็ดจังไดกินย่าเฮาก็กินลายเถ่อแล้วเนาะกินลายเถ่อแล้วเลยบ่ก่อย,ยาบันใดไปหาเห็ดเหมือนนี้จนลงปลา่าทุกคนเลย้ามีถันไปกันเก่าคน,นทุกคนเนาะไปกันเก่าคนพอดีพอดีไปขึ้นหอดดางพูจนนั่นหันแย่กันเนาะแย่กันก็เลยไปคนละทางละ ามคนเนาะฟอกวากสลาไปกันสามคนพอดีไป,ปลุงฝ่ายจักน่อยแล้วก็ไปหาม่องอ<า>ม้องที่จอดรถนะทุกคนเนาะไปหาม่องจอดรถพอดีสระเองกันชื่อว่าตอนตัวเองนั่งกินงเขาอยู่หันหันบอลรถนะเห็น<า>มีงวเนาะมีผู้งีกินยาแถวนั้นก็เลยจําได้ว่าเออม้องนั่นมันมีนมงวัวกินยาแล้วก็มี รถของเจ้าคลองอยู่ฝากนา้าทุกคนเนาะพันโเห็นงวดตัวนั้นก็ถือว่าเซตแหละลงป่าแน่นอนทุกคนป่าน,นี้จากสี่ได้มาเหือดไม่บอกเกือบลงป่านะโมนี้นําไปแมื่ี้ไปหาเหตุเหมือนมือก่อนหันสบายสบาย,บายไปข้าวหนึ่งมาโอนี้ไปอุย้ยจึนแบบไปกระทึกนะขวาสีได้เฮ็ดมาทุกคนเนาะกะบ็บอธรรมดาแต่สิเมื่อยๆน่ ขายเอมันบ่อะไรแพงไม่หนิทองสิบพันคือว่าถือที่สุดทองสิบพันกีบคือว่าขายถูกที่สุดเนาะราะว่าตอนเขาไปหาโอ๊ยความมันแบบกันคือมันอันตรายไปหาอยู่ผู้คนนะทุกคนเนาะความหายเฉไดมาคือว่าเขาขายถือถือทองสิบพันคันเข้าขายอยู่ในเมืองเขาจะขายเป็นโลนะทุกคนเนาะแต่อันนี้มันคือแบบสุนัขบดไหนจักน้อย พ่อละใส้ห้าหกชุงเนี่ยสลัดสีไหวกินเนาะทุกคนเานาะตำมี่ละเดี๋ยวหอสีไหวกินเลยจ้ะมาเบิร์กันหนึ่งสองสามสี่หาหกไดหกทงกันนะทุกคนเนาะตอนนี้สลากาเรื่องนี้สลากาส,สีไหวกินเนาะแล้วก็ไหวแบงขายพี่น้องก,กินนั่นเองทุกคนเนาะ โอเคเดี๋ยวเ่าสิไปลายคายกันเลยมือนี้สละสีเป็นไหมค่ะคา,ายเห็ดเดี๋ยวสละสีปลายคายเห็ดกันนะทุกคนเนาะเดี๋ยวเอามาเบิึงกันเลยว่าสละสิคายเห็ดเบิดบอกหกทงเนาะสิคายขาดเบิดหรือบอกเลยเ่าสิได้เงินมาเท่าไหรเดี๋ยวเอาไปขายจิตเนาะโอเคนะทุกคนเนาะตอนนี้สละกันมาแต่คายเห็ดเรียบร้อยสละกับคายเห็ด เบิดเลยทุกคนเมนีสลาก็ได้เงินมาหกสิบพันกีบก็คือสองรอยบาทนั่นเองทุกคนปหยเหตุมดมือได้เงินสองรอยบาทโคตรดีใจเลยนี่ก็คือใบหาสิบพันนะทุกคนเนาะหัสิบพันกีบใบหัพันกีบทุกคนวมเป็นหกสิบพันเนาะขายเหตุันนึงได้หกสิบพันกีบก็ว่าเป็นเงินบาทก็ได้สองรอยบาทนะทุกคนเนาะหมดสับภูมิใจลายที่ตัวเองหาเงินได้สมีวาสัน แต่เ oui, ป็นความจริงทุกคนเพราะว่าสลาบุป่าบุดงจนเราลงบ้าลงดงนะทุกคนเพื่อสิได้เงินมาแล้วก็เพื่อมาอินท้องตัวเองทุกคนเนาะสลาก็ไจอดไวบาทสลาก็ดีใจแห่งเลยเงินที่ได้มากะสลาการไปหาซื้อกินยังไงนะทุกคนเนาะคือว่าเลยเปลี่ยนกันเนาะตัวเองหาเ็ดไปแลาวไปเอาเงินตีไหนมาไปซื้อได้กินในตลาดต่ออีกทุกคนโอเคแล้วนะทุกคนเนาะคลิปนี้ก็จะเป็นคลิปสั้นๆเนาะ โอเคเลยจ้าตอนนี้ฉลากระชิ่โคจบคลิปไปจะหนีไหวคพบกันไหมในคลิปน้าตอนนี้กระชิ่โาโดไปก่อนบ๊ายบายดีใจแฮงแตเงิน